สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้มีดวงของ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ท่านให้ ตรวจดูว่า ดวงของคนคนนี้ มีปัญหาเรื่องของ จิตใจอย่างไรบ้าง นะครับ ก็จะมาดูกันเฉพาะเรื่องกันไปเลย นะครับ ญาติของท่านนะครับเกิด ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลาบ่ายโมงตรง ตรงกับวันอาทิตย์ <coughs> ตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้นหกค่ำเดือนหนึ่งปีมะแม่ ผูกดวงแล้วได้ดาวในจักรราศี อย่างนี้นะครับ ท่านนี้เกิดภายใต้ราชาฤกษ์ ได้มาง่ายๆนะครับอุตรภัทรบท บอกว่าลูกข้าได้เป็นใหญ่ลูกไพร่ได้เป็นพระยาเงินทองมากมาย จะพินาศเพราะความโลภ มาตรฐานดาวของท่านนี้ ไม่มีเลย ที่มีก็กลายเป็นประทั้งสามอัน <coughs> ดาวจันทร์ก็เป็นประ ดาวศุกร์ก็เป็นประ ดาวราหูก็เป็นประ เป็นประแล้วเป็นยังไงคือมันกระท่อนกระแท่นขาดเป็นท่อนๆประมาณนี้ ดูจากดวงเดิมนะครับ ลัคนาท่านเกิด ราศีมีน ลักษณะของราศีมีนคือมีเป็นรูปปลาสองตัวว่ายไปคนละทาง ท่านเกิดราศีราศีมีนเป็นอัมพุเกณฑ์เนี่ย ดวงชะตาของท่านผู้นี้ อยู่ดีๆก็ดี อยู่ดีๆก็ไม่ดี ไม่ดีอยู่ดีๆก็ดี ดีๆอยู่ดีๆก็ไม่ดี เพราะว่าปลามันไปคนละทิศคนละทางไอ้ตัวที่พาไปทางดี ว่ายไปว่ายมาหมดแรงไอ้ตัวที่พาไปทางไม่ดีมันก็ว่ายลากกลับมา ชักกระตุกอยู่อย่างนั้นล่ะครับ คือดวงชะตาของคนเกิดราศีมีน ดาวของท่านคือดาว พฤหัส เป็นผู้ใหญ่ ฉลาดลึกล้ำ คงแก่เรียน ชอบอ่านหนังสือ มีความ ละเอียดอ่อนมาก คิดลึกซึ้ง และดาวเจ้าเรือนนี้ คือตนุลักษ์ตัวตนตัวจริงของท่าน มาสถิตภพอริ นะครับ ดาวพฤหัสนี้ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย มาสถิตภพอริ เวลาดูดาวกองกันเยอะๆนะครับอย่าเพิ่งละลานตาเอาตัวอื่นออกไปก่อน เอาตัวเดียว ตนุรักษ์ท่านคือห้ามาสถิตภพอริ ตัวท่านเองนั่นแหละ ชอบคิดไปในทางอริ ติดขัดไปหมด คนคนนี้ คิดเรื่องงานคิดเรื่อง อะไรที่เกี่ยวกับงานไม่ใช่เที่ยวเล่นนะครับ ที่เป็นจริงเป็นจังไปหมดทุกเรื่องแล้วก็เป็น negative mind คิดในทางลบทำไม่ได้หรอกติดขัด ไม่ใช่อย่างนั้นต้องอย่างนี้ ไม่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ท่านคิดอยู่ในใจ นะครับ มีดาวทีนี้เราดาวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีละดวง เอาอังคารเข้ามาก่อน ดาวอังคารเป็นอะไรกระดุมพระเรื่องเงิน เรื่องรายได้ สามยังเป็นเจ้าเรือนนี้ สุภะ ความช่วยเหลือการ ความสุขการศึกษา เอาสองดวงมาอยู่รวมกันแล้ว ทำให้ท่านคิดยังไง ท่านคนนี้ จะคิดแต่เพียงว่า เรื่องเงินต้องมีคนเอามาให้ฉันต้องมาช่วยฉันสิ ฉันมีสิบบาทเอง ขอทานไม่มีสักบาทไปเทียบงั้นได้ไงเธอมีร้อยหนึ่งฉันมีสิบเธอต้องช่วยฉัน อย่างนี้นะครับ แต่ว่า เขาทำได้สำเร็จนะเพราะว่าเขาอ้อนดาวห้าสามนี่คือดาวอ้อนออดอ้อนผู้ใหญ่จนผู้ใหญ่ให้ ดูดาวต่อมาดวงต่อมาเอา พระเสาร์มา พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะ ผลประโยชน์ทั้งหลายที่มาเนี่ยเข้ามาหาท่าน มีมามีไหลมาเทมา แต่ท่านผู้นี้ก็จะคิดว่าเฮ้ย เอาได้เหรอ ใช้ได้เหรอ จับได้ไหมหยิบได้ไหม หยิบไปจะเป็นเรื่องไหม ท่านคิดอยู่อย่างนี้ อะไรประมาณนี้ ดาวต่อมาคือ พระราหู พระราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศ ท่านคิดอะไรก็วินาศหมด คือ คิดในทางลบ negative mind ทำไมจึงพยากรณ์ว่า negative mind ทำไมไม่พยากรณ์เป็นอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งจะกลายเป็นดี เหตุผลเพราะข้อหนึ่ง มันอยู่ภพอริ คุณจะทายดีคงไม่ได้หรอกต้องทาย น้อยที่สุดคือไม่ราบรื่น ข้อที่สอง ดาวที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันเป็น ในในดาวทั้งทั้งหมดนี้นะครับมีพระพฤหัสตัวเดียวที่เป็นสุภเคราะห์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ดาวราหูเป็นบาปเคราะห์ ดาวบาปบาปเคราะห์มารวมกันอยู่ตรงเนี้ย เรียกว่าสามรุมหนึ่งอ่ะพระพฤหัสแน่แค่ไหนก็เอาไม่อยู่ จิตใจท่านมั่นคงจิตใจของท่านนี่ ฉลาดเฉลียวลึกล้ำแต่ไอ้ไอ้ตัวสามตัวเนี้ยมันมารวมอยู่ในหัวท่านด้วย ทำให้ท่านนี่ปั่นป่วน พอคิดไปคิดมาในหัวระเบิด ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าไอ้บาปเคราะห์ที่ว่านี่นะครับ มันมีความหมายพิเศษมันไม่ใช่อยู่อย่างธรรมดา เอาตัวนี้สามเจ็ดเสร็จทุกลายบอกฟังบอกประจำเลยผมคำนี้ สามเจ็ดเสร็จทุกลาย มีคดีความ นี่เกาะติดกันอยู่แน่นอยู่ในอยู่ในเรือนเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้น นอกจากจะมีคดีความแล้ว ยังเป็นว่า มีการผ่าตัดเลือดตกยางออก เลือดตกยางออก จะต้องมีการผ่าตัดจะต้องมีความเสียหายเกิดขึ้น แปดอยู่ที่นี่ พูดไปในหลายคลิปก่อนแล้วนะครับ ดาว ราหูอยู่ที่ราศีสิงห์ กับราศีพฤษภ ถ้าอยู่นะครับ ไม่ว่าตัวไหนก็ตาม ท่านผู้นั้น หนีไม่พ้นจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล ขึ้นลงพักขึ้นลงขึ้นศาล ไม่ฟ้องเขาก็ถูกเขาฟ้อง แต่โดยที่เจอมาโดยตลอดก็คือ ฟ้องเขาเอ้ยไม่ใช่เขาฟ้องแล้วฟ้องกลับ นะครับมันทำให้เครียดมากเลยคนที่ไม่เคยโดนคดีไม่เคยเจอจะไม่รู้ แม้แต่ทนายยังเครียดเลยนะครับ การขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ มันเหมือนกับว่าเราไปพูดต่อหน้า อะไรบางอย่างซึ่งคุณถอนคำพูดตัวเองไม่ได้ ดาวห้าแปด เข้าคู่กัน แปลว่าทำจนสุดๆหมายถึงทำกิจการงานชิ้นใดที่กำลังนั่งทำเนี่ย จะทำจนสุดๆเย็บผ้าปักสะดึงอยู่ตรงนี้ ห้าโมงเย็นแล้วใครๆก็เลิกงานไปแล้วแต่ท่านบอกเดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งขอให้เสร็จอีกนิดเดียวก็เสร็จละ ห้าทุ่มยังไม่เสร็จก็อีกนิดนึงนะตีหนึ่ง อะไรอย่างเนี้ยท่านจะเป็นคนทำอย่างนี้นี่คือข้อหนึ่ง ห้าสามเป็นข้อสองบอกแล้วว่าอ้อน อ้อนผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือขออะไรอ้อนจนกว่าจะได้ ก็เรียกว่าตัวเนี้ย ห้าสามนะครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ท่านจะตื้อตื้อตื้อจนเขายอมอ่ะ ยอมด้วยเต็มใจไม่เต็มใจไม่รู้แต่เขายอมละ สามเจ็ดพูดแล้ว ตัวนี้ เจ็ดห้า คู่แสนสาหัส ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น จะเปลี่ยนแปลงด้วยความแสนสาหัสมากสำหรับท่านผู้นี้ ดาวกลุ่มนี้จึงเป็นดาวปวดหัว และปรากฏว่าดาวอังคารนี้ ยังเป็นตนุเศษของท่านด้วย จิตใจของท่านอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่กับอุปสรรคอยู่กับเรื่องการฟ้องร้องอยู่กับการขอความช่วยเหลืออยู่กับการแปดสามยังไม่ได้ภาคภาคก่อน แปดสามคือความรวดเร็ว ความสำความสำเร็จจับอะไรต้องเป็นเงินเป็นทอง นะครับถือว่าดี จิตใจท่านพิจารณาอยู่เรื่องพวกนี้แล้วเรื่องพวกนี้ คิดโดยปกติสามัญชนคุณก็คิดได้ออกนะครับว่าการที่คุณจะฟ้องร้องแล้วคุณจะได้เงินด้วย มันเป็นไปยาก คุณจะฟ้องร้องมีแต่จะเสียเงิน นะครับแต่คุณคิดบวกคิดลบอยู่ในนี้คนเดียวเลย คิดอยู่คนเดียว ก็ปวดหัวอยู่คนเดียวสิครับ นี่คือ <coughs> จุดที่บอกว่าดวงชะตาของดวงนี้ มีจิตใจที่ เหนื่อยหนัก ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเหนื่อยหนัก คิดไปเองเพ้อไปเองก็มากเพราะตัวนี้มันเกาเหลาอยู่ ดวงนี้ยังมีจุดน่าสนใจอีกสองจุด นี่ครับ หกหนึ่ง ดารุณลัมพะ อยู่ที่ภพสุภะ ท่านจะมีความรัก มีความรักความใคร่ ตั้งแต่ยังละอ่อนเลยยังเด็กเลย ประมาณสิบสี่ นะ แล้วท่านเป็นคนหูเบา ในเรื่องสุภะเนี่ยขอความช่วยเหลือใครมาขอเนี่ยเดินผ่านมาบอกว่า ช่วยทำบุญลงศพครับ ท่านก็ให้ ไม่ได้ดูเลย ว่าเขาเนี่ยมิจฉาชีพ ท่านเป็นคนหูเบาและถูกหลอกเอาเงินเป็นประจำที่นี่ ดาวคู่นี้นะ อยู่ในภพสุภะนะ ก็คือความช่วยเหลือ และอยู่ในเรือนของอังคารนะนี่ ปุกมาอยู่ที่นี่แล้วก็ไปผูกใจเพราะมันเป็นตนุเศษจิตใจก็ไปผูกใจเจ็บกับเรื่องที่ถูกหลอก นะครับ นี่คือคู่ที่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งคือตัวนี้ คู่เก้าสองเนี่ยคือมีความสามารถพิเศษอืมไม่ เปลี่ยนคำ เป็นคนที่มีของขลัง เรื่องในห้องนอนเนี่ยเก่ง เป็นที่ ชื่นชอบของฝ่ายตรงข้าม นะครับแต่ สองท่านเป็นประ เป็นประมาตรฐานประเนี่ยสองมาตรฐานประ ก็คือกระท่อนกระแท่น ท่านจะมีโอกาสกลายเป็น ภรรยาลับๆของคนอื่นเขา นี่สองดวงแล้ว มีนี้ด้วยเกณฑ์ชันษาอายุท่าน เต็มสี่สิบสาม ตกสหัชชะ คือการเปลี่ยนแปลงการวิ่งเต้น การเดินทางระยะสั้น เป็นยังไงเป็นเลขหก หกอยู่นี่เป็นสุภะ สุภะแปลว่า คันรองชีวิต การช่วยเหลือการรักษาพยาบาลหรือแปลว่าแม่ นะครับสำหรับดวงผู้หญิงเนี่ย สุภะแปลว่าแม่ แปลว่าหนทางไกล สุภาทำไม สุภอริ การรักษาพยาบาล ความช่วยเหลือ ไม่ราบรื่น นะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่ท่านหวัง คนคนนี้เขาหวังเนี่ย ก็คือช่วยเหลือให้ราบรื่น แต่มันไม่ราบรื่น นอกจากนี้ ความไม่ราบรื่นนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากกรรมะ กรรมะอะไร พันธุ กรรมะพันธุ กิจกรรมในตระกูล กิจกรรมเรื่องบ้านที่ดินรถยนต์ สิ่งที่ท่านหวังไว้น่ะ มันไม่ราบรื่น ผมขอพิจารณาดวงนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก